เอาเลยก็คือกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกทุก ท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา สอนไม่ใช่สอน ทุยพิวออกไปเลยออกไปเลยโอเคปรับ เอ้ยอะไรข้างหลัง ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Super Sus นะครับเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรกันบ้างเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะครับ frame rate ออกไปเป็นสูงเลยโอเคความละเอียดก็ปรับไป สูงพิเศษเลยได้ไหม ได้แล้วนะครับ ซึ่งเราทำการลงไปเล่นแบบจัดอันดับกันดีกว่าซึ่งตอนนี้ rank ผมน้อยอยู่นะครับถ้าถามว่าเอ่อ ทำไมผมตั้งชื่อล่องหนได้นะ
ต้องหมด
นะครับก็วิธีการพิมพ์ชื่อล่องหนนะครับเป็นทุกคนนะครับพิมพ์เป็นอีโมจิอะไรก็ได้ครับแล้วก็กดตกลงมานะครับแล้วทุกคนก็จะชีวิตทุกคนก็จะดีขึ้นนั่นแหละครับดีขึ้นแบบดีขึ้นจะจัดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยครับซึ่งขออะไรไม่มากครับขอแค่อยากเป็นลูกเรือก็พอแล้วไม่อยากเป็นลูกเรือครับ
ท่อเสียงั้นละ มาลองระเบิด
ซึ่งตอนนี้ผมจะเล่นเป็นช่างประปาและกันเป็นระเบิดท่อมันนะครับอยากแบบสะใจซะหน่อยนะครับโอเคครับก็ไปเจอกันในเกมช่างผ่าพา เดี๋ยวผมต้องทำ quest ก่อนนะครับไม่งั้นไม่ชนะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเอาไอ้เจ้าเศษเหล็กที่มันติดอยู่ออกก่อนนะครับโอเค เนื่องจากมันเลื้อนไงเศษเหล็กอ่ะมันเลื้อนมันมาติดได้ไงก็ไม่รู้ เออแบบติดเหมือนคีฟาเลยเออ อันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะไม่น่าเกี่ยวไม่น่าเกี่ยว ก็เดี๋ยว อุดระเบิดไปเลยนี่อุดระเบิดเข้าไปเรียบร้อยเดี๋ยวตัวเตรียมตัวระเบิดนะใครแม่งมุดท่ออย่าให้กูรู้กูจะระเบิดแม่งคาบอมเลย ซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากจะทำภารกิจไงผมก็เลยไม่อยากเป็นลูกเรือนะครับเอาง่ายๆนะครับแต่ว่าผมเป็นลูกเรือไงเอ้ยเจอศพสีส้มนะครับรู้สึกว่า จะมีหมอนะครับผมก็ต้องรอหมอนะครับแต่หมอก็น่าจะเป็นสีส้มหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะครับถ้าหมอเป็นสีส้มแล้วผมจะเอาอะไรแดกล่ะทีนี้โอ้ยโอเคจะเรามาทำ quest ต่อนะครับภารกิจนั่นแหละ นะครับเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะครับคนนี้รู้สึกว่าจะเหมือนเห็นผมฆ่าหรือเปล่าผมไม่ได้ฆ่านะเว้ยเอาดีเอาจัดทำเชี่ยเร็วเอารายงานศพโอเค ไหนศพอะไรของมึง
สีน้ำตาลฆ่า เห็นเห็นมันแปลงร่างเป็นไอ้สีฟ้าแล้วก็มาฆ่าไอ้สีฟ้าตัวจริง ไอ้สีน้ำตาลฆ่าตรงหน้าห้องวงจรปิด โหวตสีน้ำตาลออกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันมันมี spy ด้วยเหรอเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ย
น้ำตาลไป
มี spy ด้วยว่ะโอเคไม่มั่วไม่มั่ว
ผมเป็นนายอำเภอโจโจโฟโฟโอ ทุกคน
กันนะเซิร์ฟเนี่ยผมรู้สึกว่า
เราพี่กายใช่ไหมแล้วเราไปขอโทษพี่กายแล้วพี่กายคุยกับเรา
สติ๊กไม่ค่อยดีนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้
ปรบมือ บอกให้โคตรดีใจเลยพี่กายคุยกับเราแล้วเก่งมากเรานี่
เรา mark ไว้เลยนะครับ
เราโคตรอัจฉริยะเลย ทีนี้ได้เล่นกำแพงซ่าแล้วอ่ะแล้วก็โชกุนกับโอเชียนกลับมากันนั่นบอกให้ได้เล่นกันนั่นเล่นกำแพงซ่าแล้วก็นั่งเครื่องบินกันบอกให้นี่โคตรเก่ง
คนใต้ คนใต้ ผมไม่อยากพูดเยอะนะครับ เดี๋ยวเสียงมันจะแทรก ผมไม่ได้ฆ่าแค่นี้แหละ
นั่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านบ้านเราได้นะเดี๋ยวโชกุนกลับมา
เอาไว้น้ำตาลออกไป เอาไว้น้ำตาลไป
ตาลเอาน้
น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลต้องออกแล้วแหละ บ๊ายบาย ซึ่งตอนนี้ผมโหวตน้ำตาลไปละ
ฟังเราก่อนตาโชกุนกลับมาเป็นเรื่องน่าดีใจอ่ะหวังอีเขาอีกกลับมา
เขาพูดอะไรของเขาว่าผมไม่รู้เรื่องเขาคุยอะไรกัน พี่โชกุนอะไร พี่โชกุนอะไรไม่รู้จัก ซึ่งผมคาดว่าสี เออน้ำเงินน่าจะเป็นอันนี้นะ เอ้ยไม่รู้สิ สีน้ำตาลน่าจะเป็นวิญญาณ นะครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่รู้สิก็สีส้มมั้งสีส้มเออใช่ใช่ใช่สีส้มน่าจะเป็นวิญญาณนะครับ ตอนนี้ก็วิญญาณเกิดละ ก็รู้สึกว่าเรียบร้อย ไอ้ชิ้นที่มันเป็นนายอำเภอหรือมัน คนนี้มันจะเป็นนายอำเภอหรือมันมุดท่อแล้วผมกดทันวะ คืออะไรอะงงงงงน่าจะ น่าจะมุดท่อแต่ผมกดทันนะครับ งั้นก็บ๊ายบายละกัน โอเค วิญญาณเล็กหนึ่งภารกิจ ทีนี้เราเล่นยากเลยนะคะ เพราะว่าวิญญาณมันจะชนะแล้วเนี่ยไปเลยคาร์บอมก่อน คาร์บอม คาร์บอมก่อน วางคาร์บอมก่อน เรียบร้อยวิญญาณถูกกำจัดนะครับ ทีนี้ก็จะเล่นง่ายขึ้นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์จัด ตอนนี้ออกซิเจนมันระเบิดแล้ว เดี๋ยวไปแก้ก่อน ไม่เอาไม่ไปแล้วขี้เกียจ เดี๋ยวมันก็มีคนไปเองแหละ เหมือนสีชมพูกับสีขาวนะครับ จะคิดว่าผมเป็น impostor หรือไม่ก็เป็นอะไรที่มันสามารถมุดท่อได้ แล้วก็รอผมมุดท่อนะ แต่ผมไม่มุดหรอก ผมจะมาวาง car bomb เฉยๆนะครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่เลยอะ โอเค ตานี้มีแฮกเกอร์นะครับ ก็ประมาณนั้น แต่เขาทำไมเขาต้องตามผมด้วยผมรู้สึกแปลกๆเลยเนี่ย โอเค ตอนนี้ ออกซิเจนถูกทำลายแล้ว เดี๋ยวผมขอรูดบัตรก่อน โอเค เดี๋ยวก็ทัน ยังไงก็ทัน โอ้ก็อีกเจ็ดวิอีกหกวิโอ้โอเค อ๋อไอสองคนนี้น่าจะปลอดภัยนะครับ อ้าวสีแดงทำไมนอนตายอยู่ตรงเนี้ย ทำไมเขาไม่พูดอ่ะ
เหลืองอะเป็นคนดีเราทำนายแล้ว
สีฟ้าเป็นคนดี
แต่ หมอน่าจะตายไปแล้วแหละ งั้นหมอคงจะไปชุบชีวิตไอ้ นั่นแล้วแหละไอ้ตัวที่มันนอนตายอยู่สีแดงอะ
ผมว่านะสีชมพูเป็นผู้ทำนายและทำนายสีฟ้าและสีฟ้าเป็นคนดีผมก็เป็นคนดีเพราะฉะนั้นเหลือสีขาวมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับสีขาว สีขาวไปขาวไปขาวขาวขาวปาดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆผมก็ไม่รู้นะครับว่าขาวไปหรือเปล่าผมลองเดาไปมั่วๆเผื่อสีชมพูเขาเป็นกลุ่มเดียวกับเออสีฟ้าไงแต่ผมว่าไม่น่าใช่นะครับ
ทำไมสีเหลืองว่าน้ำเงินเป็นคนดีอะ
เอ้าก็สีชมพูบอกไม่ใช่หรอ เอ้าก็สีชมพูเป็นคนบอกเองอะว่าสีฟ้าเป็นคนดี
เราสงสัยน้ำเงินกับขาวอะ
งั้นก็ต้องขาวอะแหละ ไปแล้วฮาเบอรี่ I can fly เอ้านี่คือชนะแล้วเหรอชิวจัด ยังไม่มันว่ะอีกตาดิ Let's go จับเลยจับจับเรียบร้อย
แค่บาไข่
ตัวแฝงแน่นอนต้องไปเล่นเป็นหมอผีครับถ้าตัวแฝงธรรมดาก็จะกระจอกเกินนะ
คุณวิ่งหนีไปได้นะ แต่หนีฉันไม่ได้หรอก
เรียบร้อยครับหมอผีสองคน ยังไงดีวะมีหมอมีนายอำเภอ เล่นยากอยู่นะครับตานี้โอเคจะทำการตัดออกซิเจนเรียบร้อย ตัด ไฟไปแล้วกันโอเค แล้วก็เราจะใช้สูตรนี้เอ้ยฮีโร่เพชรตัวปลอมเรียบร้อยอย่าอย่ามาปลอมตัวเป็นฮีโร่เพชรตัวจริงนะ อันนี้ผมไม่เห็นนะเพราะว่าผมเดินไปอยู่ดีๆผมก็เจอศพสีแดงนอนตาย
เออ เราไม่รู้นะเรากำลังจะมาทำ quest ในห้องไฟฟ้า แต่เมื่อกี้สีเอ่อสีแดงตามเรามานะ แล้วก็สีแดงก็หายไปเพราะว่าไฟมันดับอยู่อะ
ห้องนี้ดูเงียบๆนะ
มีหมอไหมไม่ต้องกด
เฮ้ย เพราะผมรู้แล้ว ไม่ต้องถามสีน้ำเงินอ่ะเป็นแน่นอน โอ้โห มามันคิดว่ามันเป็นนักสืบเว้ยที่แท้อะผมเป็นนักสืบ
ใช่สีน้ำเงินเหรอวะ
เห็นรอยเท้าทุกคนเหรอไม่เชื่อ โอ้ยเหี้ยมึงดูอ่ะมึงก็ตรวจสอบศพดิเหี้ยถ้าถ้ามึงเจอศพอ่ะ มึงก็ตรวจสอบศพดิ ถ้ามึงแน่จริง
เอางี้ ยังหยุดก่อน งั้นโหวตไอ้สีฟ้ามิ้นท์กับสีขาวไว้ก่อนนะเพราะเราเห็นมันผ่านไอ้สีแดงไปอ่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
สีน้ำตาลคุณเป็นหรือเปล่า
เราทำไมอ่ะ
ไปโบยคนอื่นเขาอย่างนี้แน่นอนคุณเป็นแน่นอน
ไม่ได้เป็นครับเป็นแฮกเกอร์
สีน้ำตาลทำตัวน่าสงสัยแล้วทุกคนเออ ตัดไฟเหมือนเดิมครับผมก็ไม่รู้ว่าจะตัดอะไรแล้วก็เลยต้องตัดไฟนะครับจะได้เป็นฆาตกรชิงฟับ อะไรเนี่ย โอเคก็ทำการวาร์ปท่อไป นะครับไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่าโอเคแต่กูกลัวนะ สีเหลืองอยู่เวียดนามด้วยแต่ชื่อเป็นไทยไม่ใช่แหละตัด นี่ตัดอันนี้เลยแล้วก็ปิดปิดปิดโอเคเอ้ยใครฆ่าไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เคเคไม่มีคนแล้วก็กระโดดมา เดี๋ยวโชว์ตึกเดี๋ยวแกทำ quest ก่อนแกทำ quest แกทำ quest เดี๋ยวผมจะทำการเริ่มปฏิบัติการลับและมาตัดออกกิงเพชันออกกิงเพชัน โอเคเดี๋ยวทำการปฏิบัติการลับเว้ยสีเขียวสีเขียวเป็นหมอสีเขียวเป็นหมอดูทรงสีเขียวเป็นหมอโอเคเขียวหมอเขียวหมอเอ้ยทะลุกำแพงได้ด้วยอย่างตึงเรียบร้อยกดโหวตทำไม เฮ้ยเดี๋ยวนะผมฆ่าสีเหลืองไปนี่ว่ะเชี่ยกูฆ่าสีเหลืองไปแล้วสีเหลืองมันโดนชุบ
สีม่วงจะมี คำแก้ตัวไงครับ
โอ้ยสวยแล้ว
ฮีโร่เพชร ตัวปลอมตัวนี้ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ
ผมอยู่ห้องออกซิเจนไม่รู้บททำไมอ่ะ
อะไรครับมีอะไรครับสีเหลืองผมไม่ได้ฆ่านะคุณอย่ามาโบยคนอื่นดิ
เองเมื่อกี้เราเป็นแฮกเกอร์ใช่ไหมเราแฮกแล้วเราไปดูแล้วเห็นเหมือนแบบมันเห็นแวบๆอ่ะคือแบบมันเห็นแวบๆคือมีสีหนึ่งเป็นแบบสีหนึ่งอ่ะนั่นแหละ ถูกถูกตายอ่ะแต่ไม่มีศพ แล้วเราเห็นเหมือนเหมือนสีจำอะไรไม่รู้อ่ะแต่ แต่เห็นแวบเดียวก็หายไปเลยแล้วมี มีสีชมพูสีส้ม
ทุกคน ถ้าสีเหลืองบอกว่าสีม่วงเป็นอะไรแก้ตัวมันก็เอาสีม่วงไหมเพราะว่าสีม่วงอาจจะฆ่าสีเหลืองได้เพราะว่าสีเหลืองอ่ะตายอยู่มอเตอร์ล่างอ่ะเราไปเห็นศพใช่ไหมแล้วเราก็พยายามแบบว่าแบบให้ทุกคนมาดูแล้วสีนี้เอ่มทีนี้สีเขียวก็มาแล้วสีเขียวก็ ชุบสีเหลืองอ่ะ
ครั้ง
ผมกำลัง
เราเองผ่านเราไปไม่ได้ง่ายหรอกถ้าเราเป็นแฮกเกอร์เราจะตรวจดู
ทางล่าง
เราจะปาดทีไหนอ่ะ
ปาด
คิดให้ดีก่อนถึงค่อยปาด
อย่ามาพูด
แรงก็อย่ามาพูด
โอ้ ย
ก็ได้เอาม่วงไปก็ได้เอาม่วงไป
อ้าวกูตายกูตายอ้าวโอเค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 เท่ากันเท่ากัน
พอดีว่าเรา
เกือบแล้วเกือบแล้วเดี๋ยวกูจะจองล้างจองผ่านมึง
A few moments later.
คิดแผนออกแล้วก็ได้เวลาทำจริงสาบแช่งไปก่อนเลยสาบแช่งใครก็ไม่รู้เนี่ยโอเคสีฟ้าโอเค bye bye นะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมันตายนะเดี๋ยวเออ อ้าวเรียบร้อยใครฆ่าใครฆ่าที่ชั่วร้ายถูกสาปนะฆ่าใครมันฆ่าวะ ปฏิบัติต่อไม่งั้นแผนจะเสียเรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวมันกำลังไปชุบมันกำลังไปชุบระหว่างที่กำลังไปชุบเพื่อนเอางั้นแหละเพื่อน ปิด เรียบร้อยโดนปิดแล้วสีสีเหลืองสีเหลืองเอาเรียบร้อยสีเหลืองรายงานพอดี รอบนี้ผมคงไม่เหลือขี้แล้วแหละ อย่านะเว้ย สีเขียวกำลังลากศพไปชุบอันนี้คือผมเดินมากับสีเขียวนะเดินมากับหมอ
เออเมื่อกี้เราเราไปดูแล้วเราเราแฮกแล้วเราเห็นมี มีศพคนตาย
เราอยู่เอ่อห้องพยาบาลนะตอนนั้นประตูมันล็อกอยู่แล้วพอประตูเปิดก็สีเหลืองก็กดโหวตแล้วว่าสีเหลืองก็ตายเองเลย
สีขาวสาปสีเหลืองโหวตสีขาวเลย ผมไม่รู้ ผมสงสัยสีม่วงกับสีฟ้ามิ้นท์โอเค จบเรื่องนี้จบ ก็คือผมเป็นนักสืบ คนตาย ผมตรวจสอบ ลูกศรชี้ไปหาสีม่วง
แต่ผม เป็น นายกนะผมไม่ได้เป็น
ต้องโหวตสีขาวสีขาวนี้
เดี๋ยวก่อนนะ
กดม่วงทุกคน
นักสืบไม่สามารถมันดูแต่รอยเท้า
กดม่วง
โหวตไปโหวตไปโหวตไป
คน
ขาว
กดสีม่วง
เองเป็นสายลับเอง ปอนปะเนี่ย นักสืบอ่ะมันไอ้นี่เลี้ยวมันไอ้นี่ นักสืบมัน
สีขาวไปขี้อ้างลาก่อน
Two thousand years later.
อะไรเนี่ยอยู่ในปาร์ตี้แล้วดังกับไฟเยอร์อยู่ในปาร์ตี้แล้วดังกับไฟเยอร์
เข้าแสบ